ทุกคนอีกครับ แต่ว่าก็แต่ตอนนั้นก็คงอาจจะไม่ได้ถือไมค์พูดแบบนี้นะครับ ตอนนั้นก็คงแค่แบบแชร์แชร์ถ่ายรูปครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขอบคุณเรื่องที่ทุกคนเอาของแบบซื้อของขวัญมาให้ผมเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่แบบว่ายอมเสียสละเวลาชีวิต <laughs> เสียสละเวลาการทำงาน เสียสละทรัพย์สิน <laughs> มาแบบมาซื้อของให้ผมด้วยเยอะมากๆเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับโอ้ยเกรงใจครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ทุกคนมีความสุขนะครับ ผมก็มีความสุขมากๆ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ก็ทุกคนก็จะอยู่กับผมไปให้นานที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ไปหาผมบ่อยๆด้วยนะครับ งานต่างๆเลย ครับรักทุกคนเลยนะ เดี๋ยวมานะครับ
ขอเสียงกรี๊ดครั้งสุดท้ายให้นุนิวหน่อย
บ๊ายบาย
อย่าหยุด อย่าหยุด
ดีใจเดี๋ยวมาจูบผม
อย่าหยุดระวังตกนะอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดตำรวจจะเข้าไปอย่าหยุด
เดี๋ยวมีคนจูบผมไปแล้ว
อย่าหยุด